ขอขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผม ยินโยนะครับ โอ้โหยิงไม่โดนสักนัดเลยเหรอ ยิงติดนี่หว่า ชิบหายแล้วไงเพื่อน อืมเปิดมาแพ้เลย วันนี้ผมจะทำการเล่นโหมด ซี วี เอส โหมดมาป่าเดียวดายไอ้เชี่ยนี่ก็ซ้ำขอบได้ เตรียมตัวโดนเซ็ตยอได้เลย ผมโดนเซ็ตยอในวิน เอาเพื่อนตายสองคนเลย เพื่อนนี่ซ้ำศพได้ อ๋อ ฉันนำโดนกูเซ็ตยอนี่ เรียกปืนนี้โอ้ ได้ได้ได้ เราเลือกฝั่งนี้แล้วกัน แต่เลยปืนที่มันไม่ได้ชอบแล้วเลยสลับนะ โคตรเวรเลย ไปไปไป ไปไป ไอ้วีนี่ โอ้เมื่อกี้แค่โยนระเบิด โอ้ นึกว่าเมื่อกี้มันเลือดเยอะ อ๋อ มันก็โดนยิงนะ มันฆ่าได้หนึ่งตัว อ๋อคนแค่นี้อืมโดนยิงไปหนึ่งนัด เพื่อนที่ผ่านแล้วตอนนี้มีปืนแข่งอยู่ แต่ก็ยิงไม่โดนนะถ้าการกระโดดวิ่งรัวๆยิงโคตรยากเลย ถ้าเป็นดาบกับโดนยิงได้แบบนี้เลย คันแดงๆว่ะ แล้วไปเฮ้ยนี่อี เดียว ได้สักเอ้ย โอเคเราต้องซับซ้อนหน่อย มึงเก่งแค่ไหนถ้ามึงเจอสกิลปืนไอ้เชี่ยนี่กูมึงเซ็ตมึงโดนกูเซ็ตย้อนแน่ แต่เกมไฟก็มาเล่นมาหลายปีแล้ว แต่ปืนยังยังใช้ได้นะ โอ้ยกดโดนอีเวนนี่นะ เอ้ยเสียงท้ายเลยเลย ไม่แพ้แน่ไอ้อีเวนเอ้ย ขอเล่นตาหนึ่งมันจบคลิปเร็วเกินอันนี้แค่สามนาที ต้องประมาณแปดนาทีหน่อยๆแปดนาทีก็ได้นะ เล่นโหมดต่อ เล่นต่อไป เดี๋ยวจะลองเล่นแบบโซโล่ดู นะครับ นี่คือการเล่นโหมดโหมด โหมดมาไปได้แบบแบบโซโล่ดูนะครับ มาขอรับของแป๊บ อืม
Keep climbing those. Eyes are useless. We all deserve the truth. This is the battle I must pick. We all deserve the truth.
ตรงนั้นที่จะมาเล่นนะ
Don't let
Who's coming to my
spray painting,
la la?
Spray painting, connection established. Eyes are useless when the mind is. We all deserve the truth. This is the battle I must pick.
Keep climbing those scales. Another lap completed. Don't underestimate me. Let's warm up.
เล่นตัวเดิมแหละ มาเริ่มกันเลยนะครับ อ๋อ มาจะไม่พร้อมไหม เริ่มเกมแล้วจังหวะนี้เสียงมา โอ้หน้าเขาได้เป็นสายยิงหัว ยิงหัวไม่ค่อยเก่งเลยหรอ ผมยิงหัวไม่ค่อยเก่งอะ เฮ้ยไอวีนี่ เมื่อกี้ไม่นั่นลืมว่าถือนั่นอยู่หัวเล่นแดงมาแล้ว คอยเจอเล่นแดงมาแล้ว อีเวน เต้นรอดีกว่าแปลงแต่แต่แต่โอเคเริ่มเกมเริ่มละ รู้สึกว่าไอ้วอช้าช้าแต่ก่อนไอ้วอโคตรเร็วเลย เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มา เปิดง่ายขึ้นหน่อยไม่ติดแล้วนะ อะไรอย่างวันนี้รอละ เอานี่แก สกิลหัวโค้งไม่ติด เขาจะเลือกอะไรมาดูกัน เป็นรอเหมือนเดิม โอ้โหยิงหัวจริงด้วยแม่งเลือกปืนแบบนี้ กูตายแน่ อยู่ข้างบน ว่าได้ไหม งั้นขอการจบคลิปไว้เพียงนี้ กดไลค์ กดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย